ครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่เหรอ
มาอีกแล้ว
เฮ็ดหยังมื้อนี้
เฮ็ดอันยำปลาทู
ยำปลาทูมี
แกะปลาทูนึ่ง
ปลาทู
นึ่งให้ละเอียดจะอัดตำให้ละเอียด
เอาปลาทูนึ่งเอาไป
ไปอบ
อบ
แล้วก็มาแกะ
แกะ
แล้วก็ไปอบอีกเที่ยวหนึ่ง
โอ้
แล้วก็มาไอ้นี่
มีปลาทู มีมะม่วง
ทำให้นเป็นเนี่ยนะเนี่ย
มีมะม่วง
มีมะม่วง
มี
มี
พริกหั่น
พริกหั่น
ตะไคร้
ตะไคร้หั่น
หอม
ต้นหอมหั่น แล้วก็มี
หอมเปรย์
หอมเปรย์กับต้นหอม
ต้นหอม
สะระแหน่ หั่น พริกป่น
สะระแหน่พริกป่นเนาะ เอา เริ่มเลยคุณแม่
เริ่มเลยนะคะ
ครับ
พริกป่น
อันดับแรก
นะคะ
พริกป่นใส่
ป่นใส่
ครับ ขยำขยำบอกคุณแม่
ขยำขยำขยำ
โอ้
มะม่วงสับใส่ลงไป
มะม่วงใส่
มะม่วง
ขยำต่อ
ขยำต่อ
ครับ ศิลปินมักม่วนมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว อย่าลืมกดติดตามเด้อ
นะ
พี่น้องเลย
บ่มีพลาด
พลาด
คุณแม่ศิลปินมักม่วน
ตะไคร้ ตะไคร้กับไอ้พริกหั่นไว้ พริกหั่นฝอยไว้
ตะไคร้กับพริกหั่นไว้
จ้า
ใส่ ขยำ
ขยำ
ขยำต่อ
ขยำต่อไป
อะไรต่อ ใส่ทีเดียวบ่ได้บ่คุณแม่
ใส่ทีเดียวมัน เดี๋ยวมันลวกพร้อมกัน
โอ้
มันสุกไปมัน
โอ้ ครับ ครับ ต้องมีขั้นตอนเนาะ
มีขั้นตอน
ครับ ครับ
ต่อไป หัวหอม หอมแดง
อ๋อ หอมแดงหั่น
จ้า
ครับ ครับ
ต่อไปก็เอานี้ใส่ อะไรนะ ต้นหอม หอมเปรย์
โอ้ ครับ ครับ
ใส่ลงไป
โอ้ ใส่หลายเนาะ
ได้หลายค่ะ
ผักหลายเนาะ
ผักหลายค่ะ
ครับ
โอ้ น่าทานมากเลยนะคะ
อันนี้ ยำปลาทู
ยำปลาทู
โอ้
ไม่รู้จะได้ใส่ไอ้รสหรือเปล่าไม่รู้
ครับ ครับ ศิลปินมักม่วน
อย่าลืมกดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ
โอ้ย คุณแม่ ศิลปินมักม่วน
ที่แม่เฮ็ดกับข้าว
วันนี้ทำยำปลาทู
ยำปลาทูนะคะ
กินอาหารทะเลเด้อมื้อนี้
ที่แม่ชิมเบิ่งก่อนเด้อ
เอาชิมอีกแล้ว
อ้าว
มันแล้วเหรอวะ
มันอยู่แล้วเด้อเนี่ย
ขาดหยัง
ขาดรส ขาด ขาดบ่ขาดหยังค่ะมีความแซ่บทั้งนั้น
บ่ โอ้ เอารสแซ่บ เอารสแซ่บมา อย่าขาดรสแซ่บไปแล้วกัน
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วบ่เนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย รวดเร็วทันใจคุณแม่
เร็วทันใจคุณแม่
มา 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 มา
เดี๋ยวๆๆ ที่แม่ที่ใส่ไอ้สะระแหน่ลงไปนะคะ
ใส่สะระแหน่ น้ำปลา
น้ำปลา
ชูรสนี่ใส่หรือเปล่า โอ้ น้ำปลาไม่ต้องใส่
เพราะว่าชูรสไม่ต้องใส่ เพราะว่ามันนัว
อร่อยแล้ว
มันนัวอยู่แล้วนะ
โอเคครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เอา ขยำ ขยำ
ขยำจักหน่อย ขยำ
เป็นอันว่าเสร็จ
เป็นอันว่าเสร็จนะคะ
ซิมแล้วคุณแม่
ซิมแล้วแซ่บ
โอ้ โอเค โอเค มันแล้วแล้วก็สิลาเด้บัดนี้
ลาดิค่ะ
ลาพี่น้องเลยเด้บัดนี้เนาะ
จ้า
อ้าว ฝากบ่ล่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้
โอ้ย ครับ ครับ โอ้ย แต่ลิตนเรา กดให้เราหน่อยครับ
บอกให้มือแล้ว แม่ลงมือเนาะ
เอา มื้อนี้ครับ
แค่นี้เนาะ
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับ